เปิดให้ดูนะครับว่าหน้าปาร์ตี้ของเราเนี่ยเห็นปะมันก็จะมีพวกเวล4เวล4เวล3นะครับเนี่ยเห็นเพื่อนต่างประเทศนะครับแล้วก็ลองทักทายดูครับว่าเป็นคนมาจากไหนนะแล้วก็ถามเขาดูก่อนครับว่าเขาจะตอบหรือเปล่านะทักไปดิ Hi เด้อดูแล้วก็รอดูนะครับว่าเขาจะตอบเราหรือเปล่านะครับนะ
A few moments later.
โอเคครับผมปรากฏว่าเขาแม่งไม่ตอบเราไอ้สัตว์ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะจ๊ะพบกับผมยิจัง Channel นะครับวันนี้ครับผมก็จะมาสอนทำเกม Dota 2 นะครับ
เกม Diablo 2 ไอสัตไม่ใช่โดต้าเสร่อตั้งสติ
ให้เป็นแบบออนไลน์นะครับนะทำให้มันสามารถเล่นออนไลน์ได้นะครับนะน่าจะเป็นคำถามที่ทุกคนสนใจแล้วก็ค้นหามาโดยตลอดนะครับว่าเกม Diablo เนี่ยมันเชื่อมต่อแบบโลกออนไลน์ยังไงนะครับมันทำแบบเล่นแบบ Battle.net ยังไงวะบางคนอาจจะสงสัยว่ามันทำยังไงไอเกมเนี้ยนะเพราะว่าเวลากด Battle.net เข้าไปใช่ไหมมันก็จะบอกว่าdisconnect อะไรไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้อะไรทำนองเนี้ยไม่สามารถเล่นออนไลน์ได้ทำยังไงมันจะเล่นได้นะครับวันนี้ผมจะไปทำให้มันสำเร็จให้ดูนะครับนะหรือเปล่านะโอเคครับผมมันจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยโอเค let's go โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเครื่องเดิมนะครับนะโอเคแล้วก็อันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่ Google นะครับ Google นะพิมพ์เข้าไปนะครับหรือไม่ก็เข้าลิงก์นะครับเข้าลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านล่างนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะจะเป็นลิงก์ตัวนี้นะครับเนี่ย www.projectdiablo2.com นะครับนะแล้วก็เข้าลิงก์โดยตรงเลยก็ได้นะครับไม่ต้องมานั่งกดแท็ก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 เหมือนผมนะเนี่ยถ้าเรากดลิงก์ปุ๊บมันก็จะเข้ามาในหน้านี้โดยตรงนะครับพี่น้องนะโอเคให้เรามาที่ดาวน์โหลดนะครับตึงดาวน์โหลดแล้วก็เลื่อนลงมานะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดก่อนเลยนะครับพี่น้องตั้งสวยงามนะแล้วก็จะขึ้นอัตโนมัติตรงนี้นะครับนะ แต่ก่อนอื่นนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าการที่เราจะทำเป็น Diablo ให้มันเล่นออนไลน์ได้นะครับเราต้องติดตั้งตัวเกม Diablo ก่อนนะครับเอาง่ายก็คือเราต้องมีตัวเกมเดิมๆของมันก่อนในเครื่องนะครับนะบางคนอาจจะยังไม่มีเกมก็ต้องไปติดตั้งนะครับนะผมก็สอนวิธีการติดตั้งเกมไว้แล้วนะครับใน EP ก่อนๆก็ไปหาดูได้นะครับนะเนี่ยให้เรามีเกมแบบตัวนี้ขึ้นมาหน้าจอก่อนครับเนี่ยไอเกมสีฟ้าเนี่ยนะ ให้มันมีเกมเป็นตัวรองพื้นก่อนเราก็จะใช้เกมตัวนี้ในการเป็นฐานให้มันอัปเดตไปทำให้มันเล่นออนไลน์ได้นะครับโอเคมาตอนนี้มันก็โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เข้าไปในที่ที่มันเก็บไว้นะครับพี่น้องโอเคปึ้งมันก็เด้งขึ้นมานะครับก็ขยายจอก่อนแป๊บนึงพอมาหน้านี้นะครับเราก็กดคลิกเข้าไปนะครับหรือจะกด run as ก็ได้นะครับ run as เนี่ยตรงนี้ก็ปึ้งเข้าไป มามันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้เรานะครับนะเราก็กด browse นะครับกด browse แล้วก็ไปเลือกที่ตั้งนะครับว่าเราจะเอาลงไว้ที่ไหนนะครับนะโอเคสำหรับผมผมก็จะเลือกลงไว้ใน โฟลเดอร์เกมที่ผมติดตั้งลงนะครับก็จะเป็น Diablo 2นะครับนะผมก็คลิกเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็กดโอเคนะครับ ตึงแล้วก็กด install นะครับพี่น้องจัดทำ เรียบร้อยนะครับเต็มแป๊บเดียวนะครับโอ้ยอันนี้คือนานเนี่ยสันมันก็จะขึ้นตัวนี้มาให้เรานะครับแล้วก็รอก่อนนะครับอาจจะนานหน่อยนะครับตัวนี้นะไม่รู้ว่าเป็นคืออะไรนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับพี่น้องนะ ตอนนี้มันก็กำลังโหลดนะครับนะกำลังโหลดไปนะครับมันรอก็ประมาณสัก 4-5 นาทีนะครับไอตัวนี้นะประมาณ 4-5 นาทีนะก็เต็มแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็รอสักนิดหนึ่งนะครับมันก็จะขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับนะโอเคมันก็ทำการ set up อยู่นะครับนะ มาตอนนี้ก็เต็มไป1นะครับเต็มไป2แล้วนะครับพี่น้อง นี่มันก็จะขึ้นตัวนี้มานะครับนะ แล้วก็รอให้มันอันนี้เสร็จก่อนนะครับนะมันก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับแล้วก็กด yes ไปนะครับพี่น้องดึงโอเค โอเคครับผมพอเรากด yes นะครับมันก็จะมาหน้านี้นะครับนะโอเคมันจะมาหน้านี้โดยอัตโนมัตินะครับพี่น้องโอเคพอมานี้ปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้เรานะครับนะมันจะขึ้นหน้าต่าง register นะครับหรือว่าหน้าต่างลงทะเบียนนะครับสำหรับใครที่มีรหัสในโปรเจกต์ Diablo 2 แล้วนะครับก็ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับก็ล็อกอินเข้าไปเลยก็ได้นะครับนะแต่ว่าร้อยทั้งร้อยนะครับนะไม่มีแน่นอนนะครับเพราะว่าผมคนหนึ่งก็ไม่มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการสมัครประมาณ2ชั่วโมงนะครับคือสมัครยากมากเพราะว่าต้องไปนั่งดูภาษาอังกฤษนะครับต้องไปนั่งฟังเขาพูดภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับแล้วก็ไม่มีสอนด้วยนะในขั้นตอนการสมัครเนี่ยไม่มีสอนนะครับต้องไปนั่งเดาเอาเองนะครับนะก็ทำตามนี้เลยนะครับในการสมัครก็คลิกเข้ามาล็อกอินแล้วก็ register นะครับนะตรงนี้ ไอ้ตัวแรกนะครับก็จะเป็น username นะครับ username จะเป็นชื่อของรหัสของเรานะครับที่ใช้ในล็อกอินที่ใช้ล็อกอินในหน้านี้นะครับถ้าเราพิมพ์ user สมมติว่าเราตั้งเป็นPOO อย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นชื่อตรงนี้นะครับเมื่อเราล็อกอินเข้ามานะครับนะจะเป็นชื่อตรงนี้นะครับไม่ใช่ชื่อรหัสเกมนะครับนะแล้วก็แล้วแต่เราจะตั้งนะครับสมมติว่าผมจะตั้งเป็นสมมติว่าผมจะตั้งเป็น Diablo นะครับนะDiablo Diablo นะครับนะ Diablo O 3ตัวนะครับนะผมก็จะตั้งไว้แค่นี้นะครับนะแล้วก็อีเมลนะครับอีเมลเนี่ยเราก็จะใช้เป็นอีเมลที่เราใช้งานประจำนะครับหรืออีเมลที่ยังไม่เคยสมัครตัวนี้มาก่อนนะครับเนื่องจากเราจะต้องใช้ในการยืนยันรหัสผ่านนะครับยืนยันตัวตนยืนยันรหัสผ่าน นะครับเราก็ต้องใช้เป็นตัวที่มันเชื่อมกับโทรศัพท์ของเรานะครับนะโอเค เราก็กรอกอีเมลเข้าไปนะครับนะโอเคแล้วผมก็ใส่อีเมลก่อนแป๊บหนึ่งนะครับนะปึ๊บเราก็ทำการ Copy ตัวนี้ก็ได้นะครับนะทำการ Copy ปึ้งแล้วก็มาวางใส่ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะไม่ต้องพิมพ์หลายครั้งนะครับนะทำให้รหัสGmail อีเมลของเรานะครับให้มันตรงกันทั้ง2ช่องนะครับเป็นการยืนยันว่าเราพิมพ์ถูกนะอะไรทำนองนี้แล้วก็นี่ครับตรงปัญหาใหญ่คือตรงนี้นะ ปัญหาใหญ่ที่ผมใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงนะครับในการพิมพ์ตรงนี้ให้มันถูกพิมพ์ยังไงก็ไม่ถูกนะครับถ้าไม่เชื่อลองพิมพ์ดูนะครับผมพิมพ์ไปแล้วก็ใส่ตัวเลขด้วยนะครับเนี่ยใส่ตัวเลขเข้าไปไม่มีนะครับถ้ามันถูกมันจะเป็นขอบสีน้ำเงินขอบสีฟ้าขึ้นมานะครับนะแต่มันไม่ถูกไงพิมพ์ยังไงก็ไม่ถูกนะครับตอนนี้ผมใช้เวลานานมากเลยนะพี่น้องนะเนี่ยภาษาอังกฤษตัวเลขมาหมดแล้วครับตอนนี้ไม่ถูกนะครับนะสำหรับการใส่ password นะครับนะเราต้องมีตัวพยัญชนะ นะครับตัวใหญ่นะครับอังกฤษตัวใหญ่เนี่ยหนึ่งตัวนะครับเป็นต้นไปขึ้นไปนะครับต้องมีตัวภาษาอังกฤษที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่หนึ่งตัวขึ้นไปนะครับนะอาจจะพิมพ์เป็นสมมติว่าผมขึ้นเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับหนึ่งตัวตึ้งขึ้นมานะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับแล้วก็ต้องมีเครื่องหมาย at นะครับเครื่องหมาย at หนึ่งตัวนะครับใน password นะครับนะผมใส่ at เข้าไป at นะแล้วก็จะเป็นพวกเลข 1 2 3 ก็ได้ครับ 1 2 3 4เนี่ยมันก็จะขึ้นกรอบสีฟ้าให้เรานะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวพิมพ์ใหญ่ 1 ตัวกับตัว at อีก 1 ตัวนะครับนะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกันกับตัวนี้นะครับต้องใส่ให้มันตรงกันนะครับก็ตัวพิมพ์ใหญ่ขึ้นก่อนนะครับแล้วก็ตัวพิมพ์เล็กธรรมดาแล้วก็ at แล้วก็ 1 2 3 4เนี่ยเห็นไหมพอมันตรงกันปุ๊บมันก็จะเป็นขอบสีฟ้านะครับ วันนั้นทั้งวันผมใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงนะครับค้นหาว่ามันทำยังไงนะครับไอ้ password เนี่ยนะ ก็หลังจากที่เราทำการกรอกอะไรครบเรียบร้อยนะครับแล้วก็จำให้ได้นะครับว่า password ของเราคืออะไรนะครับจำว่า password คืออะไรแล้วก็จำว่าอีเมลที่เราใช้เนี่ยคืออีเมลตัวไหนนะครับนะหลังจากที่เราทำเสร็จปุ๊บเราก็กดไปครับ register นะครับตึ้งโอเค มันก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับนะโอเคอันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับเนาะ พอมาหน้านี้ปุ๊บนะครับนะแล้วก็ใส่ไอตัวเมื่อกี้เนี่ยนะไออีเมลที่เราสมัครไปเมื่อกี้นี้นะครับอีเมลที่เราใช้ยืนยันตัวตนเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปนะครับนะ เราก็ใส่รหัส password ที่เรากรอกเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยไอตัวพิมพ์ใหญ่กับไอตัว at นะก็พิมพ์เข้าไปปึ้งตึ๊บตึ๊บ at 1 2 3 4ของผมก็ล็อกอินเข้าไปนะครับพี่น้อง ปึ้งเนี่ยมันก็จะขึ้นสีเขียวนะครับขึ้นสีเขียวขึ้นมาแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับไอตัวสำคัญเนี่ยนะ no account found เนี่ยคือมันยังไม่มีเราเนี่ยยังไม่มี account หรือว่ายังไม่มีบัญชีนะครับในเกมนะครับมีแค่บัญชี ในหน้าของ Project Diablo นะครับแต่ว่ายังไม่มี account ในเกมในตัวเกมเนี่ยเราต้องใช้รหัสอีกอันหนึ่งนะครับเราต้องไปสร้างใหม่อีกนะครับนะค่อนข้างวุ่นวายพอสมควรนะเพราะงั้นเราก็ต้อง create account ใหม่นะครับทำเดี๋ยวนี้เลยนะครับก็คลิกเข้าไปนะครับพี่น้องตึ้งมันก็จะมาโผล่หน้านี้นะครับนะ มันก็จะบอกว่า please confirm นะครับอีเมลนะครับเราก็ต้องเข้าไปในอีเมลของเรานะครับเพื่อที่จะทำการยืนยันตัวตนหรือว่าทำการยืนยันรหัสของเรานะครับว่าเราทำการสมัครจริงๆนะอะไรทำนองนี้ เราถึงจะสามารถไอ้กรอกตรงนี้ให้มันถูกต้องได้นะครับไม่งั้นเราก็นั่งกรอกทั้งวันก็ไม่สำเร็จนะครับนะเพราะงั้นเราก็ต้องเข้าไปยืนยันตัวตนก่อนเนาะเพราะฉะนั้นผมก็ขอเข้าไปในอีเมลก่อนนะครับนะโอเคครับตอนนี้ผมก็เข้ามาใน Gmail เรียบร้อยนะครับผมก็จะเนี่ยตัวแรกก็จะเป็น PD2 นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับเพื่อที่จะยืนยันรหัสของเรานะครับก็จะเป็น confirm email นะครับนะเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำการยืนยันแล้วมันก็จะกลับมาหน้าเกมของเราแล้วก็จะบอกว่าอีเมล confirm เรียบร้อยนะครับนะ เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะทีนี้ทำยังไงต่อนะครับเราก็กลับเข้าไปล็อกอินใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับล็อกอินปุ๊บเนี่ยก็ใส่อีเมลตัวเมื่อกี้นี้แหละนะ อีเมลตัวที่เราทำไปเมื่อกี้นี้นะพี่น้องเนี่ยพอเราใส่ครบปุ๊บเนี่ยมันก็จะ เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับนะวนไปวนมานี่แหละพี่น้องแล้วก็กลับมา create account now อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นรอบที่2นะพี่น้องนะจำไว้นะอย่าไปหลงประเด็นกันนะพี่น้องนี่คือเราหลังจากที่เรายืนยันเรียบร้อยปุ๊บนะครับเนี่ยเราก็จะมาหน้านี้อีกครั้งหนึ่งอันนี้ไหม Diablo นะครับ Diablo ของเราที่ผมพิมพ์ไว้เนี่ยมันจะมาขึ้นตรงนี้นะครับ username เราก็ทำการเปลี่ยนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับนะไอตัวนั้นที่เราสมัครไปรอบแรกมันจะเป็นบัญชีของเพจนี้นะของเว็บนี้นะครับแต่ username ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรหัสผ่านเข้าเกมในเกมของเรานะครับเข้าไปในตัวเกมจริงๆนะนะ ของผมอาจจะใช้เป็นชื่อตัวเองนะครับนะเนี่ยปุ๊บปั๊บแล้วก็อาจจะเป็น4567นะโอเค สำหรับ password อาจจะใช้เป็นตัวเดิมก็ได้นะครับนะ พิมพ์ใหญ่แล้วก็ at เหมือนเดิมนะครับ1 2 3 4เนี่ยปั๊บแล้วก็พิมพ์ให้มันเหมือนเดิมนะครับ1 2 3 4เนี่ยมันตรงกันก็จะเป็นขอบสีฟ้านะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับนะ แล้วก็หลังจากที่เราพิมพ์เสร็จเราก็จำ username ของเราไว้นะครับนะเพราะว่าเราจะต้องใช้กรอกในตัวเกมนะครับนะของผมก็จะเป็นพิงกี้จังนะครับ5467นะครับนะเดี๋ยวผมจำได้หรือเปล่าวะเนี่ย โอเคแล้วก็กด create นะครับ account ปั๊บเนี่ยพอมันได้นะครับมันก็จะ account create เรียบร้อยเป็นสีเขียวนะครับเนี่ยอันนี้คือเสร็จแล้วนะครับพอเราทำอันนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะเข้าไปในตัวเกมนะครับนะเราไปสร้างบัญชีเกมนะครับว่าจะเป็นยังไงก็ขอตัดสลับหน้าจอนะครับนะโอเคพี่น้องพอเราทำการสมัครอะไรเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะมาหาตัวเกมครับตัวเกมจะเป็นแบบนี้นะครับหน้าตา ProjectDiablo2 นะครับนะจะเป็นไอ้รูปเหรียญๆเนี่ยแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับพี่น้องนะมันก็จะขึ้นมาให้เรานะครับแล้วก็เข้าผ่านตัวเกมตัวนี้นะครับเราจะไม่ใช้ตัวสีฟ้าๆเดิมๆของมันนะครับเราจะเข้าผ่านตัวเมื่อกี้นี้นะโอเคเนี่ยเราจะเข้าผ่านตัวนี้นะครับเราจะไม่ใช้ตัวนี้นะโอเคนะเข้าใจตรงกันนะพี่น้องโอเค หน้าตามันก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวเกมเนาะเราก็จะเล่นผ่านตัวนี้แล้วก็กด play เข้าไปนะครับมันก็จะเข้าไปสู่ตัวเกมนะมันก็จะทำการอัปเดตแป๊บนึงนะครับอัปเดตจริงนะครับนะผมก็ขอสลับหน้าจอเข้าไปในช่วงเกมแล้วก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะต้องสลับหน้าจอนะครับโอเคไอ้หน้าตรงที่เราอัปเดตตรงนี้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะใช้เวลานานพอสมควรนะพี่น้องนะโอเคมันใช้เวลานานพอสมควรแล้วก็รอนะโอเคตอนนี้ก็มาแล้วนะ โอเคครับผมพอเราเข้ามาในเกมมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับที่เราคอยเห็นไหม พวกเราก็สังเกตดีๆนะครับว่ามันจะมีหน้าจอที่เต็มนะครับมันจะเต็มหน้าจอถ้าใครสังเกตนะครับใน EP ก่อนๆ3 EP นะครับที่ผมแคปไว้เนี่ยมันจะหน้าจอไม่เต็มนะครับมันจะ ผมจะต้องขยับออกมาชิดอีกข้างหนึ่งของจอนะครับแล้วก็ใส่ วิดีโอของตัวเองเข้าไปได้นะครับนะว่าแต่ว่าอันนี้คือเต็มจอนะครับนะเต็มจอแล้วก็ในเกมก็เต็มเหมือนกันนะครับนะเราจะไปดูกันครับว่ามันล็อกอินยังไงนะครับอันนี้คือจะมีระบบคนเดียวเหมือนกันนะครับมีระบบคนเดียวเหมือนเดิมนะครับเนี่ย ไอตัวนี้คือเราเล่นคนเดียวไม่สนใจใครนะครับหรือจะเล่นแลนกับเพื่อนอันนี้จะใช้ระบบเล่นคนเดียวนะครับถ้าเราเล่นแลนกับเล่นคนเดียวเนี่ยคือเข้าตัวนี้เนาะโอเคแต่ถ้าเราจะเล่นแบบออนไลน์นะครับถ้าเราเล่นออนไลน์เราจะเข้าแบบ Battle.net นะครับแต่ผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนครับว่า การเข้าเล่นแบบ Battle.net กับเล่นแบบ Single Player เนี่ยตัวละครมันจะแยกจากกันนะครับ สมมติว่าเราเล่นแบบ Single Player เราหาของหาดาบหาอาวุธหาเพชรไว้เยอะแยะมากมายนะครับ พอเราเข้ามาเล่นใน Battle.net นะครับ ตัวละครเหล่านั้นจะไม่มีนะครับ มันไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะปั้นตัวละครเข้ามาให้มันเทียบๆเนี่ย เราต้องเลือกเอาว่าจะปั้นใน Single Player หรือจะปั้นใน Battle.net นะครับ ถ้าเราปั้นใน Battle.net เนี่ย มันก็จะอยู่ในรหัสนั้นของเรานะครับ เราจะพิมพ์รหัสนั้นในเครื่องไหนก็แล้วแต่นะครับ ตัวละครนั้นจะยังคงอยู่นะครับ แต่ถ้าเราเล่น Single Player มันก็แค่เล่นคนเดียวของเรานะครับ ในเครื่องเครื่องนั้นนะครับ โอเค นี่คือความแตกต่างกันนะครับ ตัวละครจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันนะครับนะ เราก็จะเข้ามา Battle.net นะครับนะปึ้งเข้ามา มันก็จะมาโผล่หน้านี้นะครับจำได้ไหมว่ารหัสที่เราสมัครไว้นะครับ Account ที่เราสมัครไว้เนี่ยเราก็กรอกเข้าไปนะครับเนี่ยตัวนี้คือผมสมัครไว้ในพิงกิจัง5467เนี่ยแล้วเราก็ใส่password ของเรานะครับ ที่เราใส่ไว้ทำไว้ตอนนั้นนะครับ ที่ผมบอกว่าทำเหมือนกันนะที่เรามีตัวพิมพ์ใหญ่อะไรเนี่ยเออปึ้งเราก็ใส่ at อะไรเข้าไปนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการสับสนที่ตอนนั้นเราสร้างไว้แล้วก็ล็อกอินเข้าไปปุ๊บมันก็จะมาโผล่หน้านี้ถ้าเราไม่มีตัวละคร แต่ถ้าเรามีมันก็จะยังครบเหมือนเดิมนะครับ โอเค เราก็ทำการ create ให้ดูนะครับผมจะทำการ create ให้ดู แล้วก็สร้างขึ้นมา 1 ตัวนะครับ ปึ้งไหนเลือกเข้ามานะเลือกฮีโร่ขึ้นมา 1 ตัว แล้วก็กดพิมพ์ชื่อนะครับปึ๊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 บนะครับแล้วเราก็กดติ๊กตัวสุดท้ายไว้นะครับ ถ้าเราไม่กดติ๊กตัวสุดท้ายเราจะไม่สามารถร่วมห้องกับคนอื่นได้หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละนะผมจะลองทำให้ดูนะครับ ถ้าเราติ๊กออกมันจะเป็นประมาณนี้ครับดูนะจะเป็นมาแบบนี้ครับปึ้งเนี่ยมันจะไม่มีห้องอื่นให้เรานะครับ มันจะไม่มีห้องอื่นให้เราดูถ้าไปเป็นฮีโร่ที่แบบเราติ๊กตัวสุดท้ายไว้เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือตัวที่ผมติ๊กไว้นะครับ แต่ว่าจะสร้างให้ดูใหม่นะครับโอเคสร้างตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปพิมพ์ชื่อไปอันนี้คือติ๊กไว้นะครับ ติ๊กไว้ปุ๊บกดโอเคเข้าไปนะครับโอเคแล้วก็กดจอยนะครับเนี่ยจะมีห้องอื่นให้เรานะครับ เห็นไหมเพียบเลยนะครับเออห้องอื่นให้เราเพียบเลย แล้วก็ลองกดเข้าไปดูว่าห้องไหนมันเต็มหรือเปล่าห้องไหนยังไม่เต็มนะครับ แล้วก็ลองกดเข้าไปดูอันนี้น่าจะเป็นจำนวนคนนะ ผมก็เพิ่งหัดทำเหมือนกันพี่น้องแล้วก็ลองกดเข้าไปดูห้องไหนเข้าได้บ้าง
โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้าสู่ตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะโอเค แล้วก็กดดูช่องของนะพี่น้องเนี่ยเห็นไหมช่องของมันก็จะขยายขึ้นมานะครับนะเออในภาคนี้ของจะขยายแล้วก็ตอนนี้มันก็จะดูกระตุกกระตุกหน่อยนะครับ เพราะว่าผมใช้โปรแกรมอัดหน้าจอนะครับมันก็ทำให้เครื่องมันหน่วงนะครับ มันก็เลยเดินช้าแต่ว่าเราจะสังเกตว่าไอตัวอื่นก็เดินปกตินะครับ แต่ว่าตัวเราเวลาเดินมันจะหน่วงๆนะเห็นไหมเออที่จริงมันก็เดินปกตินะครับ ถ้าสมมติว่าผมกดยกเลิกการอัดหน้าจอเนี่ยมันก็จะเร็วๆเป็นปกติของเกมมันนั่นแหละเออเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่าตอนอัดหน้าจอกับตอนที่ผมไม่อัดหน้าจอนะครับ มันจะต่างกันขนาดไหนนะโอเค ตอนนี้ผมก็จะเปิดให้ดูนะครับว่าหน้าปาร์ตี้ของเราเนี่ยเห็นปะมันก็จะมีพวกเวล4เวล4เวล3นะครับเนี่ยเห็นเพื่อนต่างประเทศนะครับแล้วก็ลองทักทายดูครับว่าเป็นคนมาจากไหนนะแล้วก็ถามเขาดูก่อนครับว่าเขาจะตอบหรือเปล่านะเออทักไปดิ Hi เด้อเออ ดูแล้วก็รอดูนะครับว่าเขาจะตอบเราหรือเปล่านะครับ
A few moments later.
โอเคครับผมปรากฏว่าเขาแม่งไม่ตอบเราไอ้ซัดนะตอนนี้ก็มีเพื่อนเข้ามาเพิ่มนะพี่น้องนะเห็นไหมจะขึ้นตัวอังกฤษยาวๆเนี่ยคือเพื่อนมาเพิ่มเนี่ยนะก็ขึ้นมาเราสามารถที่จะคุยกับคนอื่นได้นะครับพี่น้องแต่ว่าเขาเสลอไม่ตอบเราเองนะพี่น้อง นะก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่า ตอนที่ผมไม่อัดหน้าจอครับมันจะความเร็วเกมประมาณไหนนะครับโอเคครับผมนี่ก็จะเป็นความเร็วปกติของเกมนะครับเห็นปะมันก็จะเลื่อนได้ปกตินะครับไม่ได้กระตุกไม่ได้อะไรนะอันนี้คือผมไม่ได้อัดหน้าจอไงมันก็ความเร็วเกมก็ปกตินะครับมิติเนี่ยเราก็สามารถใช้ร่วมกับคนอื่นได้นะครับถ้ามันไม่เป็นด่านที่มันสูงเกินไปเราก็สามารถเข้าได้นะเนี่ยเห็นไหมมันก็วิ่งได้ปกตินะครับไม่ได้กระตุกอะไรนะที่เราเห็นว่ามันกระตุกก็เพราะว่า ผมอัดหน้าจออยู่นั่นเองครับเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยช่องเก็บของเราจะขยายนะครับพี่น้องไม่ต้องใช้ปากวายนะแต่ว่าถ้าเทียบกับปากวายมันก็จะต่างกันนะตรงที่มันไม่มีหน้าอื่นให้เราเก็บของนะพี่น้องแล้วก็เปิดแมปดูเห็นไหมโอเคปึ้งขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับออนไลน์เนาะเราก็สามารถที่จะคุยกับคนอื่นได้นะครับถ้าเขาตอบเรานะตอนนี้คือเขาไม่ตอบเราไงนะพี่น้องเมื่อก่อนผมก็เล่นนะก็จะเจอกับคนประเทศมาเลเซียนะครับก็ได้คุยกันนิดนึงนะครับนะคุยภาษาอังกฤษนะถ้าใครรู้เรื่องก็รู้ไปนะครับถ้าใครไม่เก่งภาษาอังกฤษก็แย่หน่อยนะโอเคครับผมตอนนี้เราก็กลับเข้ามาในเกมนะครับนะเราก็จะลองทักทายเขาอีกรอบหนึ่งครับเราจะทำตัวหน้าด้านนะครับนะแล้วก็ถามเขาก่อนว่ามีใครอยู่ที่นี่ไหมแบบis there anyone นะถูกไหมวะไม่รู้นะใช้ Google แปลนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ anyone anyone นะครับพี่น้องแล้วก็ใส่เครื่องหมายตึ้งเข้าไป ปั๊บนะแล้วก็รอดูครับว่าเขาจะตอบเราหรือเปล่านะครับนะ ลองดูซิ
A few moments later.
แล้วมันก็ไม่ตอบเราเหมือนเดิมนะครับมันตั้งใจเล่นมากเลยนะพี่น้องถ้าเราไปเจอแบบพวกแบบ friendly friendly อะไรมันก็จะตอบเราแต่ว่าแม่งเจอพวกแบบตั้งใจเล่นหรือเปล่ามันไม่ตอบเราเลยนะพี่น้อง
โอเคครับผมสำหรับการทำเกม Diablo ให้เป็นระบบออนไลน์ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับนะสำหรับ EP ต่อไปนะผมจะมาทำเกมอะไรหรือทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามรับชมรับฟังกันต่อไปนะครับแล้วก็ EP นี้นะครับต้องพูดจริงๆว่า ผมขอคนละ1ไลค์1 sub นะครับนะ EP ก่อนๆผมไม่เคยขอเลยนะครับแต่ EP นี้ผมขอเถอะนะเพราะว่าผมต้องไปนั่งดูแบบช่องต่างประเทศแบบปวดหัวปวดเศียรมากเลยนะผมขอเถอะนะคนละ1ไลค์1 sub ก็ยังดีนะครับพี่น้องตอนนี้ sub ไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับนะโอเคครับสำหรับ EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามรับชมรับฟังกันนะครับสำหรับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีวู้ฮู้